ชนะเป็นแล้วเบิร์นลี่หยุดสถิติแพ้รวด เริ่มต้นสุดสัปดาห์ด้วยการพบกันของ สอง ทีมที่มีความกระหายในการเก็บคะแนนเพื่อสถานะในตารางลีกเบิร์นลี่ที่เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูหลักในการเจอกับเวสต์แฮมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากำลังจะทำการแข่งขันที่สำคัญเพื่อฟื้นฟูสถานการณ์ของทีมในลีกในทางกลับกันเบรนท์ฟอร์ดหลังจากประสบความพ่ายแพ้อย่างหวุดหวิดต่ออาร์เซนอลได้ทำการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลักเพื่อหวังว่าจะกลับมาอยู่ในเส้นทางแห่งชัยชนะ การพบกันครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการดวลกลยุทธ์ของผู้จัดการทีม แต่ยังเป็นการทดสอบความพร้อมและการปรับตัวของผู้เล่นในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแค่ผู้รักษาประตูคนเดียวสำหรับเบิร์นลี่จากเกมที่เสมอกับเวสต์แฮมในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอาเรียนิตมูริกได้ลงเล่นนัดแรกใน premierleague แทนที่เจมส์ทาฟอร์ดและยุติการลงเล่นติดต่อกันในลีก ยี่สิบแปด นัดของฤดูกาลนี้ ในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดได้ทำการเปลี่ยนแปลง สอง ครั้งจากเกมที่แพ้อาร์เซนอลอย่างหวุดหวิด หนึ่งต่อสอง คริสเตียน นอร์การ์ดพลาดการลงเล่นเนื่องจากอาการบาดเจ็บและมาเทียสเจนเซนได้แทนที่เขาในตำแหน่งกองกลางตัวกลางเซคิโอเรกิลอนกลับมาจากการบาดเจ็บและแทนที่คีนลูอิดพอตเตอร์ทางด้านซ้ายไบรอัน เอ็มบูเอโมก็กลับมาและอยู่บนม้านั่งสำรองในเกมนี้ เริ่มต้นที่วุ่นวาย กลางเกมที่ค่อนข้างสงบ และจบด้วยความวุ่นวายในครึ่งแรก ไม่ขาดจากดราม่าเลยเบรนท์ฟอร์ดต้องเหลือผู้เล่น สิบ คนเพียงแค่ เก้า นาทีเมื่อเรกิลอน ถูกไล่ออกบรูนลาเซนทำประตูจากจุดโทษให้เบิร์นลี่ออกนำเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสหลายครั้ง แต่เบิร์นลี่มีโอกาสที่ดีกว่าตลอดครึ่งแรก และเกือบจะทำประตูเพิ่มได้ที่ปลายครึ่งแรก ติดตามครึ่งหลังกันต่อ เกมนี้ร้อนแรงจริงๆเบิร์นลี่สามารถหยุดสถิติแพ้ต่อเนื่องมาได้ ถึงแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะต้องเหลือผู้เล่น สิบ คนอย่างรวดเร็วและเบิร์นลี่ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ ดูเหมือนกับว่าเบรนท์ฟอร์ดจะมีวันที่ยาวนาน พวกเขาถูกนำห่างเป็น สองต่อศูนย์ หลังจากที่โฟฟาน่าเพิ่มสกอร์จากฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจด้วยการทำประตูเพิ่ม แต่เบรนท์ฟอร์ดยังคงพยายามต่อสู้และลูกโหม่งของอาเยอร์ทำให้พวกเขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากที่เสียความได้เปรียบ สองต่อศูนย์ ในสัปดาห์ที่แล้วเบิร์นลี่ดูเหมือนจะไม่แน่นอนอีกครั้ง และเกือบที่จะเสียประตูตีเสมอ แต่พวกเขาโชคดีที่ประตูของโทนี่ถูกปฏิเสธเบิร์นลี่สามารถรักษาชัยชนะ สองต่อหนึ่ง ไว้ได้และมี เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สองจุดหกหก เทียบกับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ของเบรนท์ฟอร์ด โฟฟาน่านำหน้าด้วย เอ็กซ์ จี ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ในขณะที่โทนี่มีวันที่ไม่ดีด้วย เอ็กซ์ จี ที่ ศูนย์จุดสี่แปด เบิร์นลี่ยังคงอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ก่อนที่จะเผชิญหน้ากับเชลซี หลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนี่ถือเป็นโอกาสที่พลาดไม่ได้ในการสร้างระยะห่างในการหนีตกชั้น พวกเขายังคงอยู่ที่อันดับที่ สิบห้า แต่เพียง สี่ คะแนนเหนือโซนตกชั้น ก่อนที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน สอง สัปดาห์ข้างหน้า จนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ